เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะใน Double Clutch เล่าไปเรื่อยนั่นเอง ผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะชอบนะ แล้วก็สนใจว่า โอ้โห เด็กที่เข้ามาใหม่คนเนี้ย ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เหล่านี้แม่งเก่งเร็วจังเลยวะ เทรยังไซออนวิลเลียมสันหรือว่าคนต่างๆ ลูก้าดอนชิช แต่ถ้าว่ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ หรือว่า NBA Player อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้เก่งตั้งแต่เข้าลีกนะ หรือว่าทางสหรัฐหรือว่าสื่อนอกเนี่ยเขาเล่นว่า late bloomer นั่นเอง นั่นก็คืออารมณ์แบบม้าตีนปลายอ่ะใกล้ๆที่จะแบบย่างเข้าวัยแบบวัยแก่ชราแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเอาเป็นว่าใกล้ๆสามสิบประมาณแบบยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพิ่งจะมาเก่งแบบซีซั่นหลังๆหรือว่าเล่นมาแล้ว สี่ห้า ฤดูกาลนะครับซึ่งมันมีหลายคนมากเลยครับที่ผมจะมานำเสนอนะแล้วในคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นใครก็ได้โปรดไปรับฟังรับชมกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ยก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อที่มันจะเตือนตลอดเลยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับเอาล่ะอย่ามัวเสียเวลากันต่อเลยเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่าพวกคนเหล่านี้เนี่ยมีใครกันบ้าง เรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือทางด้านของ Kyle Lowry นั่นเองซึ่งสถิติของเขานะเดี๋ยวผมจะทำเป็นกราฟิกมาให้ขึ้นทางด้านล่างอย่างนี้นั่นเองแฟบมาแล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม <laughs> เชี่ยกูใส่ไปยังวะไอสัตว์โอเคนั่นแหละเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นทุกคนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีปี rookie มีปีที่แบบว่า break out ตัวเองก็คือปีที่แบบอยู่ดีก็โชว์ฟอร์มเทพขึ้นมาเลยแบบก้าวกระโดดรวมถึงปีที่เขาเล่นได้ดีที่สุดนะคือจริงๆแล้วเนี่ย Kyle Lowry นะครับช่วงแรกที่เขาเข้ามาส่วนใหญ่เขานั่งเป็นสำรองนะทั้งทางด้านเมมฟิสกริซลี่แล้วก็ทางด้านฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยแกไม่ค่อยได้ลงเป็นตัวจริงหรอกครับเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่แต่พอเนี้ยพอมาในปี สองพันสิบ ครับสุดท้ายแล้วแกได้รับโอกาสครับได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็เริ่มทำผลงานได้ดีนะแบบว่าอื้อหือแบบดีขึ้นอย่างมากอ่ะคือค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ย้ายมาอยู่กับ Raptor นั่นเองพอมาอยู่กับ Raptor เนี่ยเขาได้คู่หูอย่างเดมาเดโรซันใช่ไหมทีนี้ทีมเขาเนี่ยก็เริ่มเป็น contender หรือว่าทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ได้และฝีมือของเขาครับก็ยังไม่หยุดพัฒนานะทางด้านเกมรับแล้วก็ทางด้านเกมบุกซึ่งแบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายครับเขาได้รับในสิ่งที่เขาหวังไว้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือแชมป์ของ NBA ที่ได้แชมป์กับคาวายเลโอนาร์ดนั่นเองซึ่งเขาสุดยอดนะถ้าเราไปดูในสถิติของเขาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ใช่ไหมที่เขาเป็น rookie เนี่ยจนข้ามมาถึงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ มันร่วมประมาณเจ็ดปีเลยนะกว่าที่เขาจะแบบว่า สามารถ break out ตัวเองหรือว่าเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเฉิดฉายได้ จาก ห้าจุดหก แต้มใน rookie กลายมาเป็น สิบเจ็ดจุดเก้า แต้มเนี่ย ผมถือว่าไม่เบาเลยทีเดียว รวมถึงการ assist ของเขาที่เพิ่มขึ้นมาได้ดีมากนะ นี่แหละครับ เป็นคนคนหนึ่งเลยที่แบบว่าเป็น late bloomer หรือว่าค่อยๆเบ่งบานในตอนแบบช่วงท้ายของอาชีพ หรือตั้งแต่ช่วงกลางอาชีพขึ้นไป ไม่ได้เก่งตั้งแต่ rookie หรอกครับ คนถัดมานะครับก็ไม่ใช่ใครครับ นอกจาก Steve Nash สุดยอดการ์ดจ่ายของทางด้าน NBA นั่นเอง แล้วเขาเนี่ยตอนแรกก็ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสสักเท่าไหร่หรอกครับ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยเขาไม่สามารถทำ assist ในค่าเฉลี่ยนะเกิน สาม ครั้งด้วยซ้ำ แต่ทว่าจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับ จุดเปลี่ยนนั่นก็คือการที่เขาได้เล่นเป็นตัวจริงครับในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะ ที่ได้เล่นคู่กับทางด้านเดิร์กนอวิสกี้นั่นแหละ และในตอนนั้นเขาก็สามารถพาดัลลัสเข้าเพลย์ออฟไปด้วยนะ หลังจากนั้นครับฝีมือของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ จากที่เข้ามาในปี หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ใช่ไหมครับ และสามารถทำได้ดีในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง เนี่ย โอ้ก็ประมาณ สี่ เกือบ ห้า ปีแล้วกว่าที่เขาจะได้เฉิดฉายนะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็มาอยู่กับดอนเนลสันครับ โค้ชของดัลลัสในตอนนั้นนะ แล้วก็ใช้ระบบเนลลี่บอลเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยเริ่มเฉิดฉายตัวเองขึ้นมา จนเขาเนี่ยได้ย้ายไปเล่นกับทางด้านฟีนิกซ์ซันแล้วก็ไปเข้าแผนของโค้ชไมค์ดีแอนโทนีอย่าง Seven Second or Less แล้วมันทำให้แกเนี่ยฝีมือพัฒนาขึ้นอย่างมากนะ เพราะว่าในการเปิดเกมเร็วในเกม transition เนี่ยแกเก่งอยู่แล้ว และยิ่ง assist ได้คมขนาดนั้นก็ไม่แปลกครับ ที่แกจะสามารถขึ้นมาเป็น top ของลีกนะ ในการจ่ายถึง ห้า ปีเนี่ยไม่ผมไม่แน่ใจนะว่า ห้า ปีติดหรือเปล่า แต่เขาเนี่ยเป็น top assist ครับ ในแต่ละปีแล้วรวมกันเนี่ยเขาได้ ห้า ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเป็นเรื่องสุดยอดครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังได้ เอ็ม วี พี นะลีก เอ็ม วี พี ใน regular season ถึง สอง ครั้งด้วยซ้ำ นี่เป็นเครื่องการันตีครับว่า late bloomer คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คนที่เบ่งบานตอนปลาย ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ แน่นอนว่าใครเก่งตอนไหนเนี่ยมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตาด้วยว่าเขาเนี่ยจะสามารถพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปได้แค่ไหน คนต่อมานะครับนั่นก็คือสุดยอด Six Man ในยุคปัจจุบันอย่างลูวิลเลียมนั่นเองครับ คือตอนแรกเนี่ยแกก็ได้รับอากาศเป็นรับอากาศอะไรล่ะ โอ้โห ไม่ใช่บ้านพักตากอากาศไอ้บ้า ได้รับโอกาสนะครับในการเป็นตัวจริงนะอยู่บ้างในช่วงตอนแรกๆกับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำผลงานประมาณ สิบ แต้มนิดๆครับ และสุดท้ายครับการที่แกได้เป็นที่รู้จักนะ ก็คือปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นั่นเอง ที่แกสามารถเป็น Runner Up นะ คือเกือบจะได้รางวัล Six Man of the Year อยู่แล้ว ทำไปประมาณ สิบห้า แต้มต่อเกม แล้วคือแกเนี่ยลุกออกจากมานั่งสำรองขึ้นมาทำผลงานได้ดีมากๆ ทีนี้แกก็ได้เล่นตำแหน่งนั้นไปเรื่อยๆครับ Six Man จนสุดท้ายแกได้รางวัล Six Man of the Year นะกับ Lakers ในปี สองพันสิบห้า นั่นเอง แล้วภายในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นครั้งแรกครับที่แกสามารถทำทะลุนะ ทำทะลุ ยี่สิบ แต้มต่อเกมไปได้ในค่าเฉลี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เริ่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับ อัปเกรดตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนได้เป็น Six Man of the Year นะ ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า แม้จะเข้าย่างวัย สามสิบ แล้วเนี่ย แกก็ยังเป็นตัวสำคัญอยู่ แล้วถ้าใครได้ดูคลิปเปอร์ สองสาม ปีหลังเนี่ย จะรู้เลยนะครับว่าแกเนี่ยโหดจริงๆนะ แม้ว่าจะลุกออกจากมานั่งสำรอง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังสามารถพาทีมชนะไปได้ แล้วก็นาทีในการเล่นเนี่ยบางทีมากกว่าตัวจริงด้วยซ้ำไปครับ คนถัดมาก็คือเซนเตอร์จอมบล็อกอย่างฮัสซานไวไซด์นั่นเองครับ คือเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก็บสั่งสมประสบการณ์มาเยอะนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือ ในตอนที่เขาเป็น rookie เนี่ยเขาเล่นไปเพียง สอง นาทีเท่านั้นครับใน NBA คือแม่งน้อยเฮี้ยๆนะ คือเรียกได้ว่าน้อยสัสๆเลย ทีนี้พอมาดูปีที่สองเขามาครับ เขาทำได้ไป หนึ่งจุดหก แต้มต่อเกมนะ แล้วก็ สองจุดสอง rebound ต่อเกมเท่านั้น ทีนี้ครับด้วยผลงานที่โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย แกก็เลยถูกส่งไปดีลีกจนได้ครับ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับในปี สองพันสิบสี่ เว้ย เพราะว่า stat ของเขาเนี่ย improve ขึ้นอย่างมากกลายเป็น double double เลยนะ ทีนี้พอเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นอย่างมากครับ จนหลังจากนั้นเนี่ยในการที่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะ แกเป็นผู้เล่นที่แบบว่าบล็อกได้สุดยอดมาก โดยการบล็อกไปถึง สามจุดเจ็ด ครั้งนะ แล้วก็สามารถเป็นผู้นำในการ rebound ในลีกเนี่ยได้ในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ด้วยการ rebound สิบสี่จุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม เฮ้ย ไม่ใช่ย่อยนะครับ ฮัสซานไวไซด์เนี่ย และถึงแม้แกจะอายุเข้าเลข สาม ไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีพอมีเวลาครับ ให้แกได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะ จนถึงกว่าแกจะ retire เรียกได้ว่าฮัสซานไวไซด์เนี่ยไม่ย่อท้อกันเลยทีเดียวในการพัฒนาฝีมือตัวเองจนสุดท้ายครับ หลังจากเด็กที่แบบว่า stat โหเท่าที่ผมขึ้น stat ไปเนี่ยก็คือ ศูนย์ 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 จนกลายมาเป็นสุดยอดเซนเตอร์ในวันนี้ได้นะ ก็ถือว่าเรียกว่าความภาคภูมิใจของตัวเองเลยทีเดียวฮะ คนต่อมาครับนั่นคือ The Worm Dennis Rodman ของเรานั่นเอง ทีนี้ผมจะมีวีรกรรม ไม่ใช่วีรกรรมดิเรื่องราวปั่นๆ คือตอนที่แก draft เข้ามาเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดหก แกก็อายุ ยี่สิบห้า เข้าไปแล้วครับ และในปีที่สองที่แกเล่นนั้นในปี sophomore เนี่ยแหละ แกสามารถทำแต้มได้เยอะที่สุดนะครับ ต่อปีนะในการเล่นอาชีพนั่นก็คือแบบเป็น double digit อะมากกว่า สิบ แต้ม แต่นอกจากนั้นครับแกไม่เคยทำได้เลยเว้ย แต่ทว่าก็ไม่มีใครสนใจครับ เพราะว่าคนที่สุดยอดอย่างแกไม่เน้นทำแต้ม กูเน้น rebound ดีกว่าครับ คือถ้าใครเห็นสถิติที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้ก็คงจะรู้ว่า ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เน้นอะไรเลยนอกจาก rebound นะ แต่ทว่าก็ว่าแกไม่ได้แหละครับ เพราะ rebound ทำให้เกมชนะจริงๆครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ แก improve ขึ้นอย่างมากครับ โดยการทำไปถึง สิบสองจุดห้า rebound ใช่ปะแต่ทว่ายิ่งกว่านั้นครับ คือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเเก้าสิบสอง แกทำไป สิบแปดจุดเจ็ด rebound ต่อเกม ซึ่งไอ้บ้าเอ้ย มันเกินไปหรือเปล่านะ และในช่วงหลังจากนั้นเนี่ย แกก็เข้าสู่ฟอร์ม peak อย่างจริงจังครับ เพราะว่าแกไม่ให้ใครได้แชมป์นี้เลย นี่ก็คือแชมป์การ rebound แกเป็นแชมป์การ rebound ของ NBA ถึง เจ็ด สมัยนะ เจ็ด สมัยด้วยกันคือโอ้ ไม่ต้องพูดเลยว่าแกสุดยอดขนาดไหนนะ แล้ว เจ็ด สมัยเนี้ยคือ เจ็ด สมัยติดนะ คือมึงไม่แบ่งไม่ต้องแบ่งคนอื่นแล้ว มึงเอาไปเลยแชมป์เนี้ย ก็คือถ้ามีรางวัลแบบสุดยอดนัก rebound แห่งปีแกก็คงได้ไปแล้ว เจ็ด ปีซ้อนนะครับ และยิ่งแกพิสูจน์ด้วยการได้แชมป์ด้วยนะ โอ้โห ทีนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก แกเนี่ยสุดยอดของจริงครับสำหรับ The Worm Dennis Rodman คนต่อมาก็คือทางด้าน Ben Wallace ครับ ที่แบบว่าเป็น undraft ด้วยซ้ำนะ ซึ่งแกเนี่ยตอนแรกที่เข้ามาในลีกเนี่ยก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรได้ดีนะ เพราะว่าการทำแต้มของแกเนี่ยก็คือน้อยมากๆ โดยปีแรกแกเล่นไปเพียง ห้าจุดแปด นาทีต่อเกมเท่านั้นนะ ซึ่งเขาเนี่ยเหมือน Dennis Rodman ครับว่าเขาไม่ได้แสดงศักยภาพในการทำแต้มอะไรออกมาเลยเว้ย แบบเห็นไหมถ้าถ้าถ้าคุณเห็นที่ผมขึ้นให้ก็คือ หกจุดเก้า แต้มต่อเกมนะ ในปีที่เป็น best ของเขาในปี สองพันสอง สองพันสาม เนี่ย แล้วคือการเล่นของเขาเนี่ยเน้นไปทาง rebound และการป้องกันครับ เพราะว่าเขาสามารถติด All Star Game นะ ได้ตอนปี ยี่สิบเก้า ไม่ใช่ปี ยี่สิบเก้า เขาติดตอนอายุ ยี่สิบเก้า ในปี สองพันสาม ครับ หลังจากที่เขาเนี่ยสามารถชนะรางวัล Defensive Player of the Year ไปได้ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถชนะ Defensive Player of the Year ไปได้ถึง สี่ รอบนะ นี่คือการพิสูจน์ครับว่าเขาเป็น late bloomer มาก ๆ หรือว่าเพิ่งมาเก่งตอนท้ายๆเลย รวมถึงในปี สองพันสี่ เนี่ย แกได้แชมป์กับ Detroit Pistons ไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ที่ช็อกโลกมาก ๆ เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับว่า Pistons ได้แชมป์ในปี สองพันสี่ ยังไง นี่tie-in เนียนๆเลย ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นการ์ดไว้ให้นะครับ ก็คือตัว i ข้างบนแหละ แล้วก็สามารถไปดูได้ว่าทางด้าน Ben Wallace นะครับสำคัญต่อทีมดีทรอยต์ในปีนั้นยังไงนะ ซึ่งผมก็ยังแบบอยากเกิดมาทันดูแกเล่นบ้างนะว่าการ defense ของแกการ rebound ของแกเนี่ยมันสุดยอดสักแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าในปีที่เป็น best ที่มันขึ้นไว้เนี่ยก็คือมีถึง สิบห้าจุดสี่ rebound ต่อเกมเลยนะ ผมว่านี่ก็คือแบบน้องๆ Dennis Rodman เลย มาถึงสุดยอดผู้เล่นเกมรับอีกคนครับ นั่นก็คือ Bruce Bowen ซึ่งถ้าใครได้เห็นสถิติที่ผมขึ้นไว้ในตอนนี้นะ ก็จะดูว่า เฮ้ย ขนาดปีที่แก best เนี่ย stat แม่งไม่ได้บอกอะไรเลย ใช่ครับ stat ไม่สามารถบอกอะไรกับผู้ชายคนนี้ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำคือการทุ่มเทให้กับเกมรับอย่างมากนั่นเอง คือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าทำแต้มดีไม่ใช่ rebound ดีไม่ใช่ steal ดีไม่ใช่ แต่ว่าใครที่ได้เห็นแกเล่นเนี่ย หรือว่าเห็น highlight ต่างๆ ลอง search ครับ Bruce Bowen Defensive Player of the Year Defensive อะไรเงี้ย คือคุณจะเห็นครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เถื่อนห่ามและแม่งถึงลูกถึงคนสัสๆเลยนะ แบบผมเน้นย้ำว่าสัสๆเลยแบบเถื่อนจริงๆ คือวินส์คาร์เตอร์จะต่อยแกอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าแกสามารถการันตีได้ครับ ด้วยการที่ติด All Defensive Team นะ ถึง แปด ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการบอลไม่ได้ต้องการอะไรนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแกคือพัฒนาจากผู้เล่นที่เป็นเกมรับนะ เป็นผู้เล่น ทรี แอนด์ ดี Player ยุคแรกๆของ NBA เลยด้วยซ้ำ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Runner Up ของ Defensive Player of the Year นะ คือเขาไม่เคยได้รางวัลเกมรับ ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี แต่ว่าเขาเนี่ยเป็น runner up คือเกือบจะได้แล้ว เพราะว่า สาม ปีหรือว่า สาม ครั้งที่แพ้นะครับ ก็คือแพ้ให้กับคนตะกี้เนี่ยครับ Ben Wallace ครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือแพ้กับมาคัสแคมบี้ ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากดูเกมรับโหดๆเนี่ย ลองไป search ดู Bruce Bowen Highlight Defense คือสุดยอดมากเถื่อนจริงๆครับ คนต่อมาครับผมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักแกมากนักนั่นก็คือเจอร์เมนโอนิลนั่นเอง คือในช่วงแรกเนี่ยนะครับแกอยู่กับ Portland Trail Blazers ครับ แต่ทว่าแกเนี่ยไม่ได้ลงมากมายเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีผู้เล่นวงในนะทั้งอาริดัสซาโบนิสพ่อของโดมันทัสเนี่ยแหละ แล้วก็ทางด้านราชีดวอลเลสแล้วก็สกอตตี้พิพเพนครับ คือแกเนี่ยก็เลยโดน trade ไปนะ โดยไปอยู่กับอินเดียนาเพเซอร์ซึ่งการแบบ development ที่ก้าวกระโดดของแกเนี่ยก็คือในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง ครับ ในปีที่เรกจี้มิลเลอร์เนี่ยใกล้จะจบ career ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าการบุกก็ยังอยู่กับเรกจี้มิลเลอร์เหมือนเดิมนะ ทีนี้การมาของโอนิลเนี่ยครับที่ช่วยเติมเต็มการบุกของอินเดียนาเพเซอร์ได้อย่างดีนะ โดยในปีถัดมาเนี่ยอย่างปี สองพันสอง นะครับ แกเนี่ยเป็นผู้นำในการทางด้านทำแต้มของทีมอินเดียนาเพเซอร์เลยทีเดียวนะนำหน้าจาเลนโรสผู้เล่นในยุคนั้นเข้าไปอีก คือแกเนี่ยหลังจากนั้นก็ยังเล่นได้ดีมาเรื่อยๆครับ ประคับประคองตัวเองจนแบบว่าเริ่มแบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วแกเนี่ยกว่าจะเก่งได้จริงๆ ขึ้นเป็น best จริงๆ เนี่ย ก็ประมาณปี สองพันสี่ ครับ ซึ่งในการที่แกเข้ามาเนี่ยก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะ ก็ประมาณ แปด ปีครับแล้ว ซึ่งแกเนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นในช่วงหลังๆนะ ในช่วงปลายอาชีพจริงๆ แล้ว แกก็ยังเป็นผู้เล่นที่ไว้วางใจในด้านเกมบุกกับเกม rebound ได้อย่างดีครับ ส่วนถ้าใครเป็นแฟน Golden State Warrior อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะเห็นแกเข้าแบบมาผ่านผ่านหูผ่านตาบ้างนะ เพราะแกก็เคยเล่นอยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครอยากชมการบุกของชายคนนี้ก็สามารถไป search ได้ใน YouTube ได้นะ ผมว่าแบบแกเป็นคนที่เล่นวงในได้สนุกดี แล้วก็แบบมีความชัวร์อยู่นะ ยิ่งปีหลังๆเนี่ยแบบยังไม่ช่วยช่วงปลายอาชีพขนาดนั้น แกก็เล่นได้ดีเหมือนกันครับ คนถัดมาครับ เก่ายิ่งกว่าเจอร์เมนโอนิลอีกนั่นก็คือทางด้านอเล็กซ์อิงลิสสุดยอดตำนานของทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตนะครับโหคือผมดูจาก stat ตอนแรกผมก็ตกใจนะ แบบว่าโหแกเป็นคนที่สามารถทำได้เยอะมากๆนะ ในด้าน point per game ยี่สิบแปดจุดสี่ เจ็ด เจ็ดจุดสาม rebound ต่อเกม แล้วก็ สี่จุดแปด assist ต่อเกม steal หนึ่งจุดสี่ บล็อก หนึ่งจุดห้า คือไอ้เชี่ย แม่ง overall player แบบดีๆ ชัดๆอ่ะคือถ้ามาเล่นในยุคนี้ผมว่าน่าจะดังเป็นพลุแตกอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับ แกเข้ามาโดยเล่นให้กับ Bucks ครับ แกเป็น second round draft ด้วยนะ ก็คือเป็น draft รอบ สอง ซึ่งแกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ จนสุดท้ายได้ย้ายมากับ Pacers ครับ minute ในการลงเล่นแบบวิชาแกก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น แต่สุดท้ายครับ แกได้ไปอยู่กับ Denver Nuggets ครับ ทีนี้แหละ โอ้โห เป็นปีที่แบบว่าก้าวกระโดดเลย เพราะว่าแกถูกเขาเรียกว่ายังไงอะถูก trade เข้ามากลางคัน season ครับ จาก สิบสี่จุดเก้า point per game กลายเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสาม point per game ซะงั้นครับ และหลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นแกได้เล่นเต็มๆเลยครับ กับทางด้าน Denver Nuggets และทีนี้แหละ ประกายฉายแสง เจ็ด ดาวยอดสมอดาว เจ็ด แบบฟากฟ้าก็เปล่งประกายให้แกครับ กลายเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆขึ้นมาครับ เพราะว่าแกสามารถติด First All Star หรือว่าเป็น All Star ครั้งแรกของแกได้ ในอายุ ยี่สิบแปด ปีนะ ซึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่า เจ็ด ปีหลังจากนั้นแกติด All Star ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งก็ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบห้า นั่นแหละ แกสามารถติด All Star ได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องยืนยันแล้วว่าแกเนี่ยเป็น late bloomer จริงๆ ก็คือคนอื่นๆอาจจะ peak แบบค่อยๆเริ่ม peak ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้ใช่ไหม แต่แกมา peak ช่วงอายุ ยี่สิบแปด ก็คือช่วง peak ของนักกีฬาปกติแหละ แต่แกก็ยังสามารถคงสภาพที่จะสามารถติด All Star ได้ถึง เจ็ด ปีติดนะจนถึงอายุ สามสิบห้า เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาทีเดียว รวมถึง stat ของแกด้วย ที่แบบ อื้อหือ ดีเหลือเชื่อนะ ผมอยากเห็นแกเล่นจริงๆ แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วอะนะครับ คนถัดมานะครับ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายใน part แรกนะครับ นั่นคือทางด้าน Tyson Chandler นั่นเองนะ ที่แบบ อื้อหือ ถ้าใครเป็นแฟน Dallas Mavericks เนี่ย คงจำได้ดีในปีนั้นที่ขย่ม Heat ไปจนได้นะครับ ซึ่งการเล่นของแกเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้เรียกได้ว่าย่ำแย่นะ เพราะว่าแกก็คือแบบเหมือนเป็นผู้เล่นปกตินั่นแหละ แต่ทว่าการที่อยู่กับ Bulls เนี่ย แกไม่ได้ฉายแสงเท่าไหร่ครับ แบบก็คือได้รับ minute ลงเล่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นดีมากนัก จนหลังจากนั้นเขาโดน trade ไป New Orleans Hornets นะ ทีนี้ก็ไปรับไม่ใช่รับสัญญานะ แต่ไปว่ารับ lob ครับ ก็คือคริสพอลโยนบอลให้แบบว่า alley-oop dunk ง่ายๆ ทำแต้มแต้แป้นง่ายๆตลอดครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนที่แกอยู่นิวออร์ลีนเนี่ย stat แกถือว่าแทบจะดีที่สุดในอาชีพเลยก็ว่าได้ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องทั้งหมดครับ เพราะว่าสุดท้ายครับในปี สองพันสิบเอ็ด อย่างที่ผมบอกไปว่าแกเนี่ยแหละคือส่วนสำคัญในการที่ Dallas Mavericks นะสามารถคว้าแชมป์ NBA ไปได้ ซึ่งเล่นด้วยกับ Nowitzki Jason Kidd Shawn Marion ต่างๆเนี่ยแหละครับ และเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆนะ และหลังจากที่แกได้ย้ายไปนิวยอร์กนิกนะในปี สองพันสิบสอง แกก็ยังได้รางวัล Defensive Player of the Year มาอีก ซึ่งนี่เป็นเครื่องการันตีแล้วครับ ว่าแกเนี่ยเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนที่อายุเริ่มเยอะแล้ว และในปีเดียวกันครับที่แกได้ Defensive Player of the Year นะ แกก็ยังสามารถทำ Career High ครับ ด้วยการทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไร Field Goal ถึง ศูนย์จุด หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ในยุคนี้ แล้วก็ช่วงนั้นก็เล่นอยู่กับไม่ใช่ใครครับ เจ้าแห่งเอเชียอย่างเจเรมี่หลินนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนที่ผมพูดมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมรับนะ แล้วก็ทำให้ได้รู้แล้วครับว่าผู้เล่นเกมรับเนี่ยกว่าแกจะมาฉายแสงได้จริงๆ ก็แบบว่าเริ่มแบบอ่ะอายุสักประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วอ่ะแบบปีที่ประมาณ สี่ ห้า ของฤดูกาลที่แกได้เล่นแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนครับ ที่ให้ทุกคนได้รอติดตามอยู่ในคลิปหน้านะ ซึ่งผมขอขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาไปก่อน และอย่าลืมนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีก มีอีกหลายคนให้ทุกคนติดตามแน่นอน วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ